สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับจะเป็นคลิปที่สอนเกี่ยวกับการสมัคร Google Account นะครับ กรณีที่พวกเราเนี่ยมี Account ของ Gmail อยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องสมัครนะครับ เราสามารถที่จะใช้ Account ของ Gmail เนี่ยนะครับ เข้าเป็น Google Account ได้ทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่มีนะครับไม่เป็นไรนะครับ เรา ก็มา create ที่นี่นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้บริการเมลจาก Google ก็ได้นะครับ เราก็เอาอีเมลที่เราใช้อยู่นะครับ อย่างผมใช้ของ Hotmail ด้วยนะครับ ใช้หนุ่ยสรันเนี่ยนะครับ @hotmail.com นะครับ ก็เอาอีเมลของ หนุ่ยสรัน @hotmail.com มาสมัครนะครับ และหลังจากนั้นเราก็กำหนด password นะครับ ลองดู ค่อนข้างที่จะอ่อนไปนิดนึง นะครับ คือตรงนี้ก็จะบอกว่า password เนี่ยเราสามารถจะถูกแฮ็กได้ง่ายหรือเปล่านะครับ แล้วคราวนี้ เราก็มายืนยันนิดนึงว่าเรา ได้ทำการ กรอกมันนะครับ คือเราเห็นไอ้ตัวแดงๆเนี่ย นะครับ พยายามอ่านหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าเราเป็นมนุษย์จริงๆ พอหลังจากนี้เนี่ยเรากด accept create my account เนี่ยซึ่งผมจะ ไม่กดนะครับ เพราะว่าผมมี account อยู่แล้วนะครับ ถ้ากดปุ๊บเนี่ยอาจจะมีการกรอกอะไรเนี่ยผมว่ามันก็คงง่ายมากครับ คงไม่จำเป็นจะต้องมาสอนที่คลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดทุกคนทำตามนี้แล้วเนี่ยทุกท่านก็คิดว่า น่าจะได้ Google Account ไปกันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ เราจะแนะนำเรื่องการใช้ Google Toolbar นะครับ ก็คอยติดตามไปในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ